พี่น้องครับวันนี้เรามาดูคูโบต้าครับ FL 588ครับ รถตักครับ ไม่ครับมาส่งถึงบ้านเลยครับ L5018 SP นี่ครับโชเฟอร์เราครับ จะทำการเอารถลงครับ ครับเซลครับเซล
ครับสวัสดีครับ
ครับเซลครับมาส่งรถครับ ลองดึงบันไดลงครับ งู10 โลพวกทำเป็นนี้นี่ทำเป็นนี้10 โล พี่น้องครับไปเลยครับตอนนี้โชเฟอร์ จะนำรถลงมาแล้วครับ เรามาเลยกันครับ มาแล้วครับลงมาแล้ว สีสดใสแซ่บตาเลยครับพี่น้อง ครับเป็นรุ่น LR 018กับ SP คูโบต้า เดี๋ยวครับเรามาตอบตามเซฟครับนี่ยศได้ว่ามันครับ
ตัวนี้นะครับยอด ตัวรถอยู่ที่628,000ครับผม
ครับผมมาครับ
แล้วก็มุงกีก็อยู่ที่154,500ครับ
ครับ ยอดดาวครับประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ยอดดาวขั้นต่ำได้ 10% 62,000เลยครับ
10 ครับ 10% ครับ 10% ครับ
62,000 ก็ยังมีส่วนลดช่วยเพิ่มอีก
มีส่วนลดกันครับ
ครับผม ช่วยเป็นลดเงินดาว ทาง คูโบต้าก็จัดโปรโมชั่นมาให้กับสำหรับลูกค้า ครับผม
ครับพี่น้องอะไรก็สนใจครับเดี๋ยวก็ติดต่อเดี๋ยวมีเบอร์โทรครับ
ติดต่อตั้ง2 ปีก็ได้เลยครับผม
ครับผมครับ น้องรถยังมีชิ้นหนึ่งเลยครับเราเปลี่ยนที่ตัดหญ้ากันก่อนครับ ที่ตัดหญ้าของอะไรครับตราช้างครับตราช้าง น้องครับตราช้างครับ น่าจะประมาณ1.40 เมตรครับ
เม็ดที่มาครับผม
ครับผม เดี๋ยวเราไปเละไปบิดข้างหลังนะครับ ครับนี่มันมีแปรหน้าอยู่กับดับ เพราะฉะนั้นไปมันดับมันจะเด้ง
อืม
ไม่เหมือนกองวีครับ
ก็
เดี๋ยวครับพี่น้องเรามาเล่กันรอบคันตักทีครับลงมาแล้ว เซลล์ตัวนี้ประกันกี่ชั่วโมงอ่ะ
ประกัน 1,500 ชั่วโมงหรือ2 ปีแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งตึงก่อนครับผม
ครับ
ในช่วงประกันนี้การจอดที่การเร่งการเดินทางและการมีส่วนลดอะไร 20% ครับผม
กับพี่น้องกันเลยครับสนใจครับติดต่อกันได้ครับ แต่อันต้นจะด้วยครับ การติดตัวรถก็600,000ครับ บุงกีนี่ก็แสนกว่าบาทครับ นี่ครับมีตีตัดหญ้ามาเรียบร้อยครับเรียบร้อยมาเลยครับ
เดี๋ยวขอเขาหยกเซ็ตก็ยิ้มก่อนไม่ได้หรอ
เรามาดูข้างหลังครับไปเมตรครับ เราดูกันตาจางครับ ไม่กับความเปื่อนไม่ครับเรามาดูกัน ครับพี่น้องใครสนใจครับตาจาง มีตัดหญ้าตาจางครับ นี่ครับ การมาไม่เลยครับดับไปเม็ด ตัวนี้ดูไหมครับ ผมเกิดมาตัวนี้แข็งแรงครับ ครับยกพิงกันรถต้องคุณ ไม่ใช่ยกกับคนนะยกพิง
การลงห่วงกันได้ครับ
ยังไงดอกยังไง
เดี๋ยวตาตัวน้องเอามาได้ เดี๋ยว
นี่ครับนี่ตาจางกันไหมครับโอ้กับดำแข็งแรงครับ
ใช่ปล่อยว่มรุ่งมันได้ใจหาย ไม่น่าตัวพ้นหรือมึงก่อนตัวนี้ได้มั้ย
ได้ได้
ได้
ดูเคนครับเคน หลังจากแก็บเคนนะครับ ครับพี่น้องเลยๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ
ส่งมอบ คุณจรูนไม่อยู่
ครับนี่เป็นพิธีรับมอบรถ
เดี๋ยวเช็คแม็กก่อน เอาค่ะ
โอเค
มาแล้วครับหนึ่งสองสาม รวมนะครับ หนึ่งสองสาม
เอาให้
พิธีมอบรถครับเสร็จไปแล้วครับ อย่าลืมพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ กดติดตามครับเมื่อนี่กับเจ้าของ นี่ครับบรรยากาศส่งมอบรถกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กับเดินทางกลับครับ พบกันใหม่แล้วพี่น้องคลิปหน้า